สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันกับผมนะครับอีกครั้งหนึ่งทุกคนครับในสนามที่อเมริกาที่เสร็จสิ้นกันไปเนี่ย แน่นอนถ้าผู้ชนะคือนักแข่งหมายเลขยี่สิบสามนะครับอิเนบาสเจนินี่แล้วเขาก็ชนะมาสองครั้งแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ย ขึ้นนำคะแนนสะสมแบบโดดๆแต่เพียงผู้เดียวนะครับทิ้งห่างอันดับสองก็คืออาร์เร็กลินหมายเลขสี่สิบสองของซูซูกิไปประมาณห้าแต้มหกแต้มเนี่ย แต่กลายเป็นว่าคนที่ถูกแสงไฟส่องโฟกัสเข้าไปยืนเด่นโดดๆแบบเท่จริงๆเนี่ยก็กลายเป็นมาร์ค มาร์เกซนะฮะทุกคนยังคงยอมรับยังทุกคนยังคงให้การชื่นชมนักแข่งคนนี้ว่าคือราชาแห่ง Cota ตัวจริงเสียงจริง กับการจบอันดับที่หก กับการที่ใช้เวลาแค่สามรอบเนี่ยแซงไปประมาณสิบครั้งถ้าผมนับผมก็ไม่ได้ว่านับขนาดนั้นแต่ที่แน่ๆสิบครั้งขึ้นนะฮะเขาทำได้อย่างได้อย่างไรฮะ ออกตัวมีปัญหาผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นอาการอย่างไรบ้างนะก็ไม่กล้าที่จะวิเคราะห์เจาะลึกอะไรมากมายเพราะว่าต้นสังกัดเขายังไม่ได้ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าอยู่ๆมาร์ค มาร์เกซเนี่ยสตาร์ทคันที่เก้าแล้วแป๊บเดียวนะครับรถเร่งไม่ขึ้นฟังเสียงก็ตุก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 อยู่เหมือนจะเป็นเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์มีปัญหาหรือว่าจะเป็นอะไรระบบอะไรต่างๆมันขัดข้องยังไงเนี่ย เจ้าตัวกลายเป็นว่า จากคันที่เก้าร่วงไปคันที่ยี่สิบสี่ แล้วทีนี้หลังจากโค้งแรกผ่านไปรถกลับมาปกติเหมือนเดิม ใช้เวลาแค่สามรอบนะครับจากอันดับที่ยี่สิบสี่ได้ไล่แซงมากว่าสิบคันสุดท้ายก็มาจบอันดับที่หกได้เนี่ย นี่ถึงได้บอกนะฮะว่า ราชาตัวจริงเสียงจริงที่นี่เนี่ยก็ยังคงเป็นเขาอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับอาร์เบโตพิวนะครับผู้จัดการทีมของเรปโซ Honda ก็กล่าวชื่นชมลูกทีมอย่างโอ้นะดีใจเลยนะครับว่าเห็นไหมว่า มาร์คยังเป็นนักแข่งที่เหนือกว่าทุกคนในที่นี่เขายังคงเป็นราชาของที่นี่ มันก็จะมีคำถามในใจมากมายที่เกิดขึ้นกับแฟนๆที่ดูผ่านหน้าจออย่างพวกเราว่า ถ้าสมมติว่ารถมันปกติล่ะ มาร์คนี่จะไม่ทิ้งห่างทุกคนเป็นทุ่งเลยเหรอผมเข้าใจว่าทุกคนบางท่านอาจจะมีความคิดแบบนี้หรือบางท่านอาจจะบอกว่าคุณปุ้ยนี่มันกล่าวเกินจริงไปหรือเปล่า นักแข่งคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีมือมีเท้าพอที่จะบิดสู้กับมาร์คได้ไหมเออมันก็มีอยู่ครับเพียงแต่ว่าการไล่อันดับจากอันดับบ๊วยขึ้นมาจนถึงอันดับที่หกได้เนี่ย แบบถ้าไม่ใช่มาร์คแล้วจะเป็นใครที่จะทำได้ อ่านะครับแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะมีคำถามมากมายวนเวียนขึ้นมาในหัวกับทีมนี้นะครับว่าโอเคล่ะ มาร์คเขาอาจจะถนัดที่นี่นะครับสนามวนซ้ายสนามวิ่งทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย แล้วคนอื่นๆล่ะครับที่เป็นอีกสามคนที่เหลือฮะ โพสปากาโล เพื่อนร่วมทีมของมาร์คนาคากามิมาดีออกตัวมาดีอยู่แต่แป๊บเดียวพุ่งร่วงนะฮะอเล็กมาเกส ล้ม <coughs> ล้มอีกแล้ว ดังนั้นจะบอกว่าเอา Honda มันจะมีแค่มาร์คขับได้คนเดียวเหรอ แบบนี้ ความสำเร็จโดยรวมมันก็ไกลห่างออกไปสิฮะถ้าเกิดว่ามาร์คพลาดพลั้งเป็นอะไรมาอีกเนี่ยเอา Honda ไม่เข้าสู่ยุคมืดเหรอ มันก็จะทำให้เห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับ ก่อนหน้าที่จะแข่งขันกันเนี่ยผมมีความเข้าใจนะครับว่าคนอื่นๆของ Honda เนี่ยน่าจะมาเพราะว่าความคิดส่วนตัวผมผมยังมองว่ารถแข่ง Honda ยังคงน่ากลัวสำหรับทีมอื่นเสมอครับ เป็นรถแข่งที่เกือบจะ all new เลยนะฮะในในในปีนี้เนี่ย แต่ผมก็มองผิดคาดตรงที่ว่าเอ้า คนอื่นเขาไม่โผล่มาแต่แต่จริงๆแล้วใจหนึ่งก็ยังคิดว่าเออบางทีโพสต์ก็อาจจะไม่ถนัดสนามที่มันวนซ้าย นากากามิด้วยอเล็กมาเกสด้วยนะครับถ้าไปที่ยุโรปแล้วเนี่ยอาจจะได้เห็น Honda เนี่ยโดยสี่คนเนี่ยโผล่กันขึ้นมาชัดเจน อาจจะแบบว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะมีสลับมาบ้างไม่ใช่ว่าร่วงกันไปหมดแล้วเหลือแค่มาร์คโผล่มาคนเดียวในในแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน ดังนั้นเรามองดูในตรงนี้นะครับว่าผ่านไปสี่สนามเนี่ยส่วนต่างโพสต์ปาการโรนั้นตามหลังผู้นำอยู่สามสิบแปดแต้มก็คือแบสเตียนินี่ฮะส่วนมาร์คมาร์เกสนั้นตามหลังอยู่สี่สิบแต้มก็เรียกว่าสองคนนี้นะครับทั้งโพลทั้ง มาร์คเนี่ยเขา ถ้าจะใกล้เคียงกันนะครับอันดับเนี่ย ดังนั้น หายไปสองสนามนะครับมาร์คกลับมาเนี่ย เขาจะมีโอกาสที่ดีในการที่จะแบบว่ากลับมากลับมาแย่งแชมป์โลกได้หรือไม่อย่างไร ในส่วนตัวผมยังมองนะครับว่า นักแข่งคนนี้เขายังมีความแข็งแกร่งอยู่เสมอเพียงแต่ว่าจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่พลาดล้ม ถ้าเขาไม่ล้มเนี่ยเขายังสามารถที่จะประคับประคองได้ มันทำให้เรานึกถึงนะครับในเฮเรสสนามที่เขาพลาด ที่เฮเรสก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คือมาร์คหลุดออกไปแล้วเขาก็ไล่แซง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 ขึ้นมา แต่ที่เฮเรสเนี่ยเขาอาจจะเหมือนประมาณว่า มันอาจจะพอพลาดไปรอบหนึ่งแล้วมันมีรอบที่สองที่พลาดที่หลุดออกไปอีกแล้วก็ไล่แซงขึ้นมาอีกเลยเป็นการเค้นยางแบบเกิน limit มากเกินไปหน่อย เลยทำให้นำมาซึ่งการพลาด แต่ใน อเมริกาเนี่ยก็คืออาจจะพลาดมารอบเดียวช่วงแรกๆนะครับหลังจากนั้นอาจจะมีหลุดมาอยู่แต่แต่มันไม่ไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับเฮเรสเขาเลยสามารถที่จะแบบว่าอยู่บนรถรถแข่งได้จนตลอดรอดฝั่งจนสุดท้ายก็จบคันที่หกได้เนี่ยนะฮะก็ไป battle อยู่กับฟาบิโอ ควาตาโรอยู่นานเหมือนกันนะครับก็เกือบเกือบจะเสร็จแป๊บอยู่เหมือนกัน นะฮะแต่มาร์กก็คือมาร์กวันยังค่ำใช่ไหมครับในในในตรงนี้ ดังนั้นสี่สนามผ่านไปเหลืออีกทั้งหมดสิบเจ็ดสนามเนี่ย ยังคงตัดเจ้าตัวออกไปไม่ได้นะครับ ในสนามที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็คือจะไปแข่งขันกันที่ปอร์ติเมา นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นสนามที่เข้าทางเข้าทางสู่วีอยู่ครับ เป็นสนามที่ต้องใช้พละกำลังเครื่องยนต์น่าจะเข้าทางสู่วีอยู่ แล้วก็ที่เฮเรสด้วย ที่เฮเรสเนี่ยถ้าตัดการล้มหนักนำมาซึ่งการผ่าตัดแขนในปีนั้นออกไปเนี่ยครับปีสองพันยี่สิบออกไปเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสนามหลังบ้านของมาร์กนะฮะ เป็นสนามในสเปนที่เขาเขาถนัดแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่ โผล่ขึ้นมาในตอนนั้นเราจะได้เห็นศักยภาพจริงๆนะครับ เราจะได้เห็นศักยภาพจริงของ RC สองหนึ่งสาม วี ว่า มีโอกาสลุ้นแค่ไหน ในตอนนี้ผมอาจจะดูเหมือนอาจจะบอกว่าเฮ้ยออกจะอวยมาร์คนิดๆด้วยนะครับคำว่าอวยนี่หมายความว่า เราก็คงจะต้องว่ากันตามฟอร์มที่เราเห็นนะครับ ว่ากันตามตามฟอร์มที่เราเห็น ถ้าเกิดว่าฟอร์มเขาแย่เนี่ยเราคงไม่บอกว่าโอ้ยเขาดีนะอันนั้นมันก็จะค้านใช่ไหมมันก็จะค้านด้วยเหตุด้วยผลแต่นี่ก็คือผลงานเขามันมันก็ดีจริงๆนะครับ หวังว่ามันก็คงจะต่อให้เราไม่ใช่คนที่เชียร์มาร์ค มาร์เกซเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่อคติกันเกินไปที่จะบอกว่าโอ้ย ถ้ามาในสนามนี้มันก็ธรรมดาก็งั้นๆเนี่ยไล่แซงกันมาขนาดนี้มันมันก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะนะฮะดังนั้นก็คือถ้าไม่อคติก็คือปรบมือให้เขาด้วยก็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 จะดีเป็นแบบนั้นไป แต่สิ่งที่ยังคงคาใจผมอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขา จะทำให้แฟนๆของ Repsol Honda ได้ชื่นอกชื่นใจก็คือ เขาจะต้องไปพิสูจน์ตัวเองในสองสนามที่กำลังจะมาถึงในยุโรปนี้อ่านะครับเพราะมันจะเป็นสนามที่วน ตามเข็มปกติ อ่านะครับแล้วมันก็จะเป็นสนามที่เขาอาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นราชา อืมนะครับแต่แต่ที่นี่เนี่ยมันมันโดดเด่นไง คือชนะตั้งเจ็ดครั้งนะครับโดยที่แทบจะไม่ได้แบ่งชัยชนะให้ใครเลยนะถ้าในปีสองพันสิบเก้าถ้าไม่พลาดล้มเองเนี่ยอเล็กลินก็คงจะไม่ชนะอันนั้นไปไปล้มเองไง ดังนั้นมันมันก็เลย พอเข้าใจได้ไงฮะว่าแสดงว่ามันจะต้องถนัดจริงๆมันจะต้องแบบว่ารู้เหลี่ยมรู้ลายทุกสิ่งทุกอย่างจริงแล้วประกอบกับนักแข่งคนอื่นเขาก็ คงจะแบบ มีปัญหากับสนามในลักษณะนี้อยู่กับ character กับที่นี่อยู่เลยทำให้เขาโดดเด่นไง pole เจ็ดชนะเจ็ด นะฮะในตรงนี้สถิติเนี่ยก็คงจะยากนะครับที่ใครจะขึ้นมาเทียบได้ เพราะผู้ผู้ชนะหรือแม้กระทั่งบนโพเดียมเนี่ยก็แทบจะแบบว่าหมุนเวียนกันไปนะครับในในแต่ละปีของ Cota ที่อเมริกานะครับที่นี่เนี่ยนะ ดังนั้นในตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามาร์คไปโชว์ผลงานได้ในปอร์ติเมาเนี่ย มันจะขยับแกลบ ออกมาได้สักเท่าไหร่ยังไงเพราะว่าสี่สนามผ่านไปถ้าคนที่ผลงานดีที่สุด นะครับชนะถึงสองครั้งก็คือแบสเตียนินี่แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าแบสเตียเองก็คือไปพลาดในสนามที่สองกับที่สามไงจบอันดับที่สิบไงฮะ ผู้ชนะหรือแม้กระทั่งเก้าคนสิบคนบนโพเดียมเนี่ยมันก็จะวนเวียนกันไปหลายหน้าหลายตาเปลี่ยนกันไป มันไม่เหมือนว่ามันไม่ได้มีการผูกขาดไง ดังนั้นมันก็เลยเป็นผลดีกับมาร์คจริงๆเลยครับอ่านะครับคือถ้าสมมติว่าดูคติขึ้นมาแบบเรียบเลยนะครับแบสเตียนนิ่งกว่านี้ อันนี้ก็จะทำให้คะแนนเนี่ยตีออกไปเยอะแต่นี่มันกลายเป็นว่าโอเคแล้วเราต้องมารอดูนะว่าดูคติเนี่ยเขาจะไปได้ดีกับที่ปอร์ติเมาไหม ซึ่งถ้าอ้างอิงผลงานที่ผ่านมามันมันก็ไปได้ดีแต่จะเป็นดูคติหมายเลขยี่สิบสามหรือเปล่าหรือจะเป็นดูคติคันอื่น ถ้าจะเป็นดูคติคันอื่นเนี่ย นักแข่งที่เป็นระดับ top ๆที่เราเกรงๆกันไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยยังมีบางคนนะครับที่ยังไม่โผล่มาอย่างเปโก้อย่างเงี้ย เปโก้ยังไม่ได้แสดง ศักยภาพว่านี่คืออดีตรองแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับกลายเป็นว่าดูคติคันอื่นเนี่ยแซงหน้าเข้าไปซะอย่างนั้นเปโก้จะกลับมาร้อนแรงได้หรือเปล่า เพราะว่าเปโก้ก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่ battle กับมาร์ค มาร์เกซเป็นคู่แข่งคนสำคัญนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูสถานการณ์ตรงนี้แต่ถ้าถ้ามันมาในในตรงนี้ มันจะกลายเป็นมันดีไงมันดีกับมาร์คถ้าสมมติว่าเปโก้ขึ้นมาแล้วดูคติคนหนึ่ง drop ลงไป คนหนึ่งสองคนสามคนที่แบบว่ามาดีเนี่ย drop ลงไปนะครับจะกลายเป็นว่าโอเคแล้วโอกาสที่จะตีตื้นเนี่ย ขึ้นมาได้นะฮะทุกคน เราได้เห็นนะครับว่าในทางตรงยาวๆในแบบนี้แม้ว่า Honda เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของกริปยางในการยึดเกาะในการเบรกก็ตามเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของ Honda ยังคง เป็นที่ไว้วางใจให้กับ เอฟ ซี ได้เสมอนะครับดังนั้นอัตราเร่งต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนอยู่ว่าสามารถที่จะที่จะทำได้ดีเพียงแต่ว่าสไตล์การขับต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะมีผลในตรงนี้กันอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ดังนั้นถามเพื่อนๆทุกคนหน่อยครับว่ามีความเชื่อมั่นในมาร์ค มาร์เกซมากน้อยเพียงใดนะครับในสองสนามที่จะเป็นประตูเข้าไปสู่ยุโรปแบบยาวๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าสองสนามเนี่ยมาร์คมาดีเนี่ย มีโอกาสเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เขาจะกลับมาอยู่ในเส้นทางของ การได้ลุ้นแชมป์อีกครั้ง รวมทั้งในสภาพร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามาร์คเองเนี่ยพร้อมกับการลงแข่งเสมอครับแต่เขาไม่พร้อมกับการล้ม อ่านะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาไปพลาดล้มแล้วจนจนเรียกว่ามีอาการโดยเฉพาะในฝั่งขวาจะต้อง save ร่างกายให้ดีๆจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทำตรงนี้ได้เนี่ย ผมผมว่าเขาน่าจะมีโอกาสที่ เกาะอยู่บน top สี่ top ห้าได้สบายนะครับแต่ถ้ามันจะกลายมาเป็นชัยชนะอันนั้นก็คือผลกำไรอันยิ่งใหญ่ซึ่งเขามีสิทธิ์แน่นอนนะครับมีสิทธิ์แน่นอน เพียงแต่ว่าพร้อมที่จะชนะพร้อมที่จะแข่งขันแต่ไม่พร้อมที่จะล้มนะฮะทุกคนเอาก็มารอดูนะครับสถานการณ์ของทีม Honda ในตอนนี้ มันยังคงวุ่นวายอยู่ครับ มันยังคงพลิกไปพลิกมากันอยู่ประกอบกับ line up นักแข่งนั่นแหละ คลิปก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้วิเคราะห์ให้ฟังแล้วใช่ไหมครับเรื่องราวของฟาบิโอ ควาตาโรที่มีรายชื่อเนี่ยเชื่อมโยงนะครับมาถึงทีม Honda ดังนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งผลงานของมาร์คโดดเด่นขึ้นมาในขณะที่ผลงานของเพื่อนร่วมทีมผลงานของคนอื่นๆเนี่ยยังไม่สู้ดีนักเนี่ย มันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับที่มาร์คเองเนี่ยอาจจะได้เพื่อนร่วมทีม ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนได้ลุ้นนะครับว่าอยากให้มาร์คเนี่ยกับแฟบเนี่ย มาเป็นคู่หู teammate กัน ก็น่าจะบันเทิงละ มาร์คในวัย ยี่สิบเก้า ปีนี้นะครับก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขายังคงแข็งแกร่งสมศักดิ์ศรีอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ผมมองว่ายังยังไม่ได้ว่าแก่มากนะครับก็คือกำลังเริ่มที่จะ มีอายุ ถ้าเกิดว่า ย่าง สามสิบ ขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือมีอายุนะครับแล้วก็ฟอร์มก็จะ drop ลงไปประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ฟอร์มก็จะ drop ลงไป มาร์กเองเนี่ย ถ้ามองในตรงนี้นะครับถ้าร่างกายไม่ได้รับการกระทบกระเทือนแบบหนักจนถึงขั้นต้องพักยาวเนี่ยผมว่าในสามปีเนี่ยเขาน่าจะยืนระยะไปได้ครับ ในสามปีข้างหน้าเนี่ย ในภายในอายุสามสิบสองเนี่ยน่าจะโอเคน่าจะไหวอยู่ฮะดังนั้นก็มา รอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับในตรงนี้แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ได้เป็นผู้ชนะเนี่ยแต่ได้ใจ เอฟ ซี ไปเต็มๆผมเข้าใจว่า เอฟ ซี น่าจะพอใจแล้วล่ะ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยคุยกับผมยังบอกว่าคุณปุ้ยผมไม่หวังเลยนะ มาร์คจะเสียอันดับราชาไปตรงนี้จะมีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เขาแข่งขันกันจบสนาม แล้วก่อนที่จะลงสนามเนี่ยเจ้าตัวนะครับก็ เรียกว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะเรียกความมั่นใจกลับมาแต่เรื่องของโพเดียมเรื่องของชัยชนะนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะฮะแต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าหงุดหงิดเหมือนกันนะครับหงุดหงิดที่อยู่ๆมันเกิดปัญหาในตรงนี้เพราะว่า เขามั่นใจนะครับตั้งแต่รอบซ้อมตั้งแต่อะไรเนี่ยว่าว่าเขาทำได้ดีแต่พอ แป๊บเดียวนะเจอปัญหาขัดข้องทางระบบอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ออกตัวพลาดเนี่ยนะครับเลยทำให้หงุดหงิดแต่ก็มาใจชื้นขึ้นในตอนที่แบบว่าพอผ่านโค้งแรกไปแล้วก็พอไล่แซงคนอื่นได้นี่ก็มั่นใจนะครับว่ารถแข่งเนี่ยเข้ามือเรียบร้อยศักยภาพมารวมทั้งเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้ชัดเจนดังนั้นก็ทุกคนถ้ายังตัดอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับตราบใดที่เขายังไม่ล้มนะฮะ คนที่จะหยุดเขาเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเขาเองหรือเปล่าอาจจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นนะครับทุกคนเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงเรื่องราวของนักแข่งคนอื่นๆทีมอื่นไปบ้างนะครับนะฮะเพื่อที่จะได้วิเคราะห์กันให้ถี่ถ้วนอาจจะทันใจไม่ทันใจบ้างก็ขออภัยนะครับก็รบกวนไปติดตามผมได้ในหน้าชุมชนเพิ่มเติมกันหน่อยหรือ Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับตรงนั้นจะลงบทความลงข้อมูลข่าวสารที่มันเรียลไทม์กว่านี้เพราะว่าเรามาเจอกันในรอบนี้เราเจอกันแค่ ในช่วงของคลิปรายการวันละคลิปแล้วผมจะพยายามนำแค่คลิปละคนหรือว่าคลิปละค่ายคลิปละทีมนะครับจะไม่ได้ว่า ปนอะไรมากันมากมายแต่อาจจะเป็นไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าวันหยุดนี้ผมจะมีช่วงเวลาว่างเยอะไหมที่จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับหยุดไปหลายวันก็การงานชะงักพอพอตัวนะลาไปก่อนครับทุกคนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยนะสวัสดีครับ